안녕하세요. Check your hand please. Check me hand. Check me hand. เอาทำไมนางไม่มาเล่นกับเรา อุ้ยนางไปเซ็นเซอร์ตะข่ายนู้นนะ Shake me hand please. Shake hand หน่อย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 แต่นี้ shake hand นะ Shake hand หน่อย Shake me hand. 손 쪄주세요. 손 쪄주세요. 손쪄주세요. อุ้ยน่ารักจังเลย ยังยัง 손 쪄주세요. 손 쪄주세요. 손 쪄주세요. มังมังนังนังตึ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 งน่ารักจังเลย อุ้ย น่ารักจังเลย อุ้ย손 쪄주세요 เกาข้างหน่อยเกาข้างหน่อยยัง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 เหนียวหมดเลยอ่ะ โดนนม ติ๊ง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  안녕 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 กินข้าวอยู่ครับ สามตัวเล่นอยู่ข้างในเซนเซอร์เลยครับ ตัวนี้น่ารักมากเลย 안녕 안녕하세요 อืมอืมมุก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 กินนมอิ่มแล้วครับ กินนมแล้วข้าวอิ่มแล้วครับ อุ้ยน่ารักจังเลยวันนี้วันนี้ 안녕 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 안녕하세요. 안녕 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 안녕하세요. 안녕하세요. พอแล้วบ๊ายบาย.